สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีพี่น้องเราทุกท่านนะฮะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูกเช่นเคยครับ มาครับ อ่ะ หลังจากที่คอนเทนต์นี้นะครับ ผมสตาร์ทวอร์มแมคโครไว้ให้น้ำมันมันไปทั่วคันก่อน แล้วทีนี้เรามาดูคันนี้กันครับ คุยราคาจบกับแม่เขาแล้วนะฮะ มาดูมาดู เอช โอ เจ็ด ซี นะ FD นะคันนี้นะ อ่า แต่ว่าเอกสารชุดโอน โอ้ หัวสวยไม่ผุเลยนะฮะ หัวดีหัวดีนะครับ หัวดีเลย ไม่ผุ เอกสารชุดโอนมันมันยังเป็นอินวอยอยู่เลย ยังไม่จดเป็นรถนะครับสำหรับ เอฟ ซี เราพี่น้องเราคนไหนที่ไม่ได้ซีเรียสต้องมาคันนี้ครับ คันนี้ต้องเข้าแล้วครับนี่ดูครับ เอช โอ เจ็ด ซี ครับ เห็นไหมครับ เอช โอ เจ็ด ซี นะฮะตัวแท้เลยนะครับ เป็นตัวนี้เป็น FD หนึ่งเจ็ดห้า ใช่ไหมช่างทอนหนึ่งเจ็ดห้า เนาะอ่าคัสซีสวยไหมช่างทอน
สวย
สวยมากด้วย เป็นตัวแท้นะฮะเป็นตัวประกอบจากนอกอ่าเป็นตัวประกอบจากนอกเหรอ หรือเราประกอบรถนอกมาประกอบในไทยเอารถนอกมาประกอบในไทยแหละ <laughs> คันนี้นะฮะ ก็คือดูชัดซีครับ ความสวยนะครับ ดูอ่า เสียงแมคโครอาจจะกลบเสียงพูดผมหน่อยนะ ดูความสวยของชัดซีครับอึ๊บดูความสวยของชัดซีเลยนะครับ ดูความสวยของชัดซีครับ ถังน้ำมันก็ยังสวยอยู่เลย อ่า ดู อุ้ยหูแหนบเต้าแหนบนะครับ ดูครับ สวยอ่ะ เสื้อเพาสวยสวยนะครับ เป็น F Hino นะครับ นี่ครับเสื้อเพานะครับ เป็น F Hino เสียงแมคโครอาจจะกลบเสียงหน่อยนะครับ อาจจะไม่ค่อยได้ยินนะ ผมวอร์มแมคโครไว้ พื้นเรียบร้อยครับ กระบะท้ายไม่มี เดี๋ยวแต่งเติมเอานะฮะ เอาดูครับ นี่ครับ ดูนะ คันนี้อาจจะต่อล้นหลังหน่อยนะครับ นี่ครับดูครับ ดูครับ เนี่ยฮะ อ่า ตัวนี้ยังเป็นลมดูดอยู่เลยนะครับ นี่นี่ครับ ช่างอาร์ตเติมน้ำมันเครื่องนะครับ เท่าที่ดูซีลคอหลังน่าจะรั่วใช่ไหมช่างทอน
รั่วรั่วรั่ว
ซีลคอหลังรั่วแน่ครับ นี่ดู น้ำมันหกหมดเลย ซีลคอหลังรั่ว แล้วก็เกียร์เป็น เอช โอ ด้วย รอบช้าด้วยนะทอนเนาะ
รถพระ
นี่ครับ เอช โอ รอบช้าเห็นไหมครับ เป็น เอช โอ รอบช้าด้วยนะครับ ตัวนี้เหมาะเลยแจ่มเลย อ่าช่างอาร์ตเติมน้ำมันเครื่องไปแล้วครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันไปดูฝั่งนู้นก่อนนะฮะ มาครับ ลงหรือยัง
พอแล้ว
ฮะ
พอแล้วนี่แล้ว
ลงหรือยัง อ่าโอเค พอแล้วแกลลอนนั้นเอาไว้ไปเติมแมคโคร <laughs> ขอแม่เขาไปเติมแมคโครเลย มาฟังเสียงกันครับ แยกแยกแยกแปลแยกมาดิ
แยกข้างไปโค้อยู่
ฮะ
แยกไปเทิงไปโค้
แยกอยู่บนแมคโคร
เดี๋ยวเอาฮัดลองไปช่วย
อ่าไปลองแมคโครก่อนไป แต่ก็คือ
เอาแบตมาใส่ก่อน
นี่ไงแบต
ฮะ
นี่ไงแบต
โอ้
นี่เพิ่นเอาแบตมาให้แล้ว
ไปห้องเล่นเหรอ เอารถอย่างเดียว
นี่ นี่ครับ ก็คือเขาถอดปั๊มแยกตัวนี้ออกเดี๋ยวให้ช่างอาร์ตไปลองแมคโครก่อนถ้าแมคโครใช้งานได้เดี๋ยวถอดปั๊มแยกมาใส่คันนี้ครับเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งครับผม อ่าได้ปั๊มแยกมาแล้วครับ ช่างทอนประกอบแล้ว HO เจ็ด ซี นะ ฟอดฟอดฟอดเหมือนปิดแล้วครับ เกจเครื่องจะแค่ไหนเดี๋ยวมาดูกันอ่าเดี๋ยวให้ช่างอาร์ตต่อกันครับ ลบป่ะ เอาคาบใส่สายลบมันเลยก็ได้ตัวอาร์ตตรงไหนก็ได้
ขาดเครื่อง
ฮะ
ขาดเครื่อง
อ๋อ อ่าใส่เครื่องเลยครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะฮะ แคบแต่ท่าน
แบบนี้มันเห็ด
อืม มาดูความเดิมของหัวนะครับเห็นไหม แน่ ฮีโน่แรนเจอร์นะครับความเดิมของหัว ภายในหัวเป็นไงไม่รู้ต้องเปิดดูอึ๊บ
ทานเบอร์ยี่สิบสองเลย ลงบ่
อึ๊บอึ๊บโอ้ภายในหัวดูดีเลยนะครับ
ได้อยู่
อึ๊บ
เออ ลองแหวน
ปิดแน่นกึบๆเลย
เออไล่อากาศเข้าไป
นะฮะ ไล่อากาศเสร็จปุ๊บเดี๋ยวสตาร์ทติดเสร็จปุ๊บแล้วก็จะให้ช่างทอนลอง ขึ้นลงดัมแล้วก็ขยับเดินหน้าถอยหลังถ้าเป็นไปได้ก็เดี๋ยวแบตเตอรี่ถ้ามันทำงานได้ด้วยช่างทอน แบตเตอรี่ใหม่มาใส่แล้วนู่น ขับออมเดินนู่นเฮา ให้ เอฟ ซี เฮาเบิง หัวสวยนะครับดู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 ความสวยของหัว เดิมเนาะ หัวสวยมาก ดูความสวยดิ
สองสอง
ดูฝั่งนี้ครับ
ผมว่าสิบสองเลยสองสอง
<laughs> อ่าหลังเก๋งดูดีครับดูดีดูดี
ยังเด้อ
ทำเบาะห่อเบาะก็น่าจะจบแล้ว ซีลข้อหลังรั่วครับ ซีลข้อหลังรั่วครับหยดหมดเลยเพราะรถมันจอดนานนะครับ เนี่ยรถจอดนานก็ต้องมาไล่ระบบแบบนี้ครับ
ช่างทองมาทางนี้เคยขึ้นทับเบิกบ้างยัง
ยังเลยครับ
โอ้สูงจัด
สูงไหม
แต่รถอย่างช่างทอนขึ้นได้
อ่าไล่น้ำมันครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บ จอบเยิ้มแล้วครับ ไล่น้ำมัน มาแล้ว
อย่าบอกว่านะ
ว่างไหม
ตัวเด้อ
ว่างไหม อ่าว่างแล้ว
ทางหัวลงไงกว่า เดี๋ยว หัวลงหัวลง
หัวลง
ฮะหัวลงไงกว่า เอา
เอาเอากองตัวนี้ออก ดูเดี๋ยวเอาหัวลงมันจะสวยขนาดไหนเอาตัวนี้ออกท่อน อ่ะเอาหัวลง อ่ะ มาดูครับเอาหัวลงจะสวยไหมนะฮะ คันนี้ครับ อึ๊บ ว้า อ่า มีกระจกด้านนี้แตกนะครับน่าจะดอยรอยโดนเบียดต้นไม้เบียดอะไรมาครับฝั่งนี้ เอา
ตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวปักไปปัก
น่า
ไม่แน่นครับ
ตรงไหนป๋า
แต่ตรงเออ
อ่าเดี๋ยวขันเข้ากันครับ ไม่แน่นไม่แน่นเอ๊ะคือเข่งกันแต่ตัด <laughs> ดูฝั่งนี้ครับ อ่า อ่าเรียบร้อย
เอา
เอา
ลองดิ
ได้ไหม
แกะตึง ยิบ
เอา เบิ่งด้านอัดถ้ามันเล่งข้างเด้อมันดึก อ่ะ
เดี๋ยวคันเร่งได้ปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คันเร่งเหยียบไม่ลง ช่างทอนไปดูคันเร่งดิ
นี่
ได้แล้วมันปะ
ลงไปเดี๋ยวเดี๋ยวมึงก่อนข้างก็ล่ะ
บ่ข้างบ่ข้าง
เอาเอาเลย
เอาสิ ดำหัวเลย ดำหัวเร่งครับ คันเร่งทำไม่ได้ครับเดี๋ยวให้ช่างทอนแก้ไขใหม่ก่อน ตายแล้วอ่ะเอาลองดิ อย่าว่าปั๊ม เด้อ
กระบดับหน้า
เออ
ข้างหน้า
เออเอา
เอาอัด
เอาอาร์ต
เนี่ย อีกที
น้ำมันครับน้ำมันครับเอาแยกให้มันตึงๆก่อน เหมือนน้ำมันหมดอะทอนน้ำมันในถังมีบาท
มีบ่มีไปขอเบิ่งแล้วตู้มาใส่
ฮะ ดิ
ตัวตรงเลยว่าซั่น
ไอ้วะต่อตรงเลยวะ
ต่อตรงไหม
เดี๋ยวต่อตรงกันนะครับ ดูนะฟังเสียงน้ำมันในถังกัน เฮ้ยมันกับบ่มีอะเนาะ เอาต่อตรง
สายอ่อนเข้ามาอยู่ ฮะ
มีไงบ่
บ่สายเขามีอยู่
อ่ะต่อตรงเลยเพราะว่าจะได้ขึ้นดำขึ้นยังเบิ้ง เรื่องแลนบ่ย่านดอก แต่ว่าให้มันเรียบร้อยแล้วเขาจังต่อเขาระบบขับเลยแม่ท่อน อืมโอเค อ่านี่ครับอ่ะลองดู อ่าน้ำมันดูครับ เห็นแล้วครับเห็นแล้ว เรียบร้อย เปิดฝาดูไอดิ เครื่องคือทรงดีแท้
จิ้มหัวซื้อ จิ้มพลังหัว
ฮะ
จิ้มพลังหัวซื้อ
อ๋อซึ่งพลังหัวซื้อๆอ่าโอเค อ่ะ ถ้าลักษณะนี้เดี๋ยว ได้แล้ว เอาน้ำมันมาอยู่เอาขึ้นดัม เอาน้ำมันมาอยู่ข้างๆต่อระบบใหม่เลย เดี๋ยวเราขึ้นดัมอ่าเดี๋ยวต่อระบบใหม่แล้วก็ลองขึ้นดัมเลย
ตัวทางประเทศมัน ถึงบ่วะ
เทน้ำมันใส่เลยเพราะว่าเขาซื้อแล้วทอน
นี่
ฮะ เอานี่บ่ได้มันบ่ เอาได้ก็ได้เด้อ เอาได้ก็ได้เอาเอาหัวลง
อ๋อดำดำครับแรงแรง
ลองดำมันก่อน เรื่องแลนเดี๋ยวจังต่อแบตใส่
รถออกเลยแล้วรถเป็นออกเลย
เอาล็อกล็อก
อีกนิดนึง เอา พอประมาณละ
<laughs> ล็อกเราบอก อ่าแสดงว่าใช้งานได้อยู่ใช่ไหม เอาได้ก็ได้ตัว
เร่งกันเลยอัพเร่งมาเลย
เร่งเนี่ย <laughs> คันเร่งช่างอาร์ตเหยียบได้หรือยังเนี่ย เหยียบได้แล้วใช่ไหม อ่ะขึ้นขับมึงดู ให้ช่างอาร์ตขับดูครับ อ่ะสับดัมก่อนเลย สับดัมก่อนดิ ปึ๊บอ่ะขึ้นไหม ปั่นหรือยัง เออเอออาร์ตเหยียบคาดสับดัมไหม
ไว้ดังต๊อกต๊อกเลย เอาเลย ไปได้ดูให้ เอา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 นี้นั่นอันอัน
ทีละอันทีละอัน เดี๋ยวดูครับช่างถอนดูกัน สากคาร์ดมันเตะไหม
เอาปันมาหมุน
ฮะ
เอาเกียร์ปาก
เขาเกียร์ฝากนะ อ่า
อ่า
อ่าหมุนแล้ว
ไป
อ่าหมุนแล้วครับหมุนแล้ว
อีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่งเอาลงเอาลง
อีกทางหนึ่ง
เอาลงเอาลง
เอาลงเอาลงตัวนี้เอาลงเออ
ไป
อ่าหมุนแล้วครับ ยัง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเห็นไหม
อ่า <laughs> อ่าเข้าแล้ว
จะปาก
เกียร์ฝากไม่ดี อ่าหมุนดิเอาขึ้นดำเลยขึ้นเลย เกียร์ฝากแตก
ถูกต้อง
<laughs> เอาแตกไงมันแตกไปเลยท่อนขึ้นดูคุณไปจะวนไปใส่เกียร์
มันมันก็สุดเสีย
ฮะ
มันก็สุดเดี๋ยวนะ
อ่าเอาไปเตะ
หาแนวงัดครับ
หาแล้วงานแต่มันสุดๆดู อ่าได้แล้วครับ พอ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 แตกแล้วเกียร์ฝากเกียร์แตกแล้ว เดี๋ยวไปจัดการเปลี่ยนเกียร์ฝากใหม่ครับไม่ใช่ปัญหาครับแค่นี้ อืม มันทับกันยังไงไม่รู้ครับช่างถอนว่าครับ อ่าขึ้นแล้วครับ น้ำมันไฮดรอลิกอาจจะน้อยหน่อยน้ำมันหน่อยอ่าพ่อพ่อ ลงแล้วขับมึงดู ลงเลยอาร์ต
เนี่ย โอ้ยหัว มาเนาะ
<laughs> ต้องแก้ใหม่หลายอย่างครับ เอาดูดู
เออลงครับว่า เออขัดของข้า ไอ้โดนตัวนะ
ค่อยๆขยับค่อยๆขยับ ขยับแล้วครับ อ่าขยับแล้วครับ ขยับแล้วอ่า เดี๋ยวจะบ่มีเบรกยากดิ ฮะ เบรกติด เนี่ยครับมันต้องไล่ระบบหลายอย่างสรุปคันนี้เรียบร้อยครับ <laughs> อ๋อเรียบร้อยติดแล้วติดแล้วเบรกติดครับช่างทอนบอกเบรกติด อ่าได้แล้วเกียร์ถอยหลัง ถอยแล้วครับถอยแล้ว เดี๋ยวก็หาย เดี๋ยวเอานี่ลงซะนะท่อนหาวิธีเอาดำลงกันนะ หาวิธีเอาดำลงมันจะได้สวยๆขึ้นเอาลงแล้ว <laughs> ค่ายทีมลั่นตึมเลย เรียบร้อย เอ่อ
ขนาดเนี้ยมัน
ถอยได้ปะอัด ถอยเลี้ยวออกพูดเลยไปพูดเลยไปเดินหุ่นข้างนอกเลย ไป อ่าผมไล่นิ่มเลยอย่าให้ดับนะ เหยียบก้อนอิฐเหยียบก้อนอิฐตุดอก มันเหยียบก้อนอิฐ มันเหยียบก้อนอิฐนะเนี่ยบ่นั่น เดี๋ยวมันเหยียบก้อนอิฐ
แรงกับรถเลย
แสลกหลังอ่าต้องแก้ไขใหม่หมดละ ไปเลย เบรกติดฝั่งนี้ใช่ไหม ไปแล้วครับ ไปแล้วโอเคครับขับได้แล้วนะฮะก็คือเดี๋ยวรายละเอียดหลายๆอย่างเนี่ยผมไปไล่ใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นพวกแสลกหลังที่ช่างทางท่อนต้องทำอะไรบ้างตัวนี้
นี่โอเค มันมาเป็นซีนข้างหลังหรอกแน่มึงหรอกมันย่อยยุกเกียร์
เนาะอ๋อ
น้ำมันเกียร์ไม่มีเสียงดังก็กอกกอกกอก
บอกว่ามันดีมันดีพังมันได้เกียร์ฮะ
มันนัวออกน้ำมันเกียร์ ห้อยน้ำมันเกียร์
อ๋อ แล้ววันนี้ซีนข้อหลังก็ออกไปพี่เลยอ่าโอเค
ครับ แต่น้ำมันเครื่องเขาเป่งทุกขั้นเลย <laughs> เป่งคือเป่งกันยังวะ
แล้วมันเพลงเออเขาเปลงแค่ของเปลงออกเนาะ
ไอ้ไทยน้ำมันใส่
บ่น้ำเนี่ย อ่าครับดูครับวิ่งครับ ดูวิ่งครับ อ่าทำงานได้แล้วโอเคคันนี้ไปเจอกันที่ร้านนะครับ อ่ะเดินทางมาถึงท้ายคลิปละฝากท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูกถูกจริงการันตีจากผมวุฒิชัยอะไหล่ยนต์นะ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ห้า หนึ่ง เก้า สอง สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า หก หก สี่ สาม แปด สอง หก วุฒิชัยอะไหล่ยนต์กาฬสินธุ์ ชื่อนี้มีแต่คำว่าถูกนะครับขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันขอบพระคุณทุกท่านนะฮะที่เล่าให้พี่น้องเราฟัง ว่าของถูกอยู่กับผมมีจริงนะครับขอบพระคุณทุกท่าน มากๆครับ เดี๋ยวไปไล่รายละเอียด ขับได้วิ่งชิวล้านเปอร์เซ็นต์ครับผม